ครับขบวนแรกก็ เคลื่อนใกล้จะถึงบริเวณด้านหน้า อาคาร พิพิธภัณฑ์ของอำเภอกุดชุมแล้วนะครับก็จะเคลื่อนมาตรงปราสาทข้าว รถของท่านที่จอด อยู่ด้านหน้านะครับทางเข้ากรุณาเคลื่อนรถด้วยนะครับกรุณาเคลื่อนรถด้วย ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในขณะนี้ ขบวนต่างๆนะครับซึ่งมีทั้งหมด อยู่10ขบวนด้วยกันนะครับกำลังเคลื่อนเข้ามายัง บริเวณสถานที่จัดงาน ตำนานข้าวอินทรีย์วิถีกุดชุมนะครับ ท่านที่มาเที่ยวชมงานในช่วงนี้ก็สามารถเยี่ยมชมเต็นท์ต่างๆซึ่ง ส่วนราชการมีทั้งเกษตรอำเภอ แล้วก็ตำนานสวนของ พ่อผองจาก บ้านสุขเกษมส่วนงานของประมงอำเภอ สาธารณสุขอำเภอนะครับ โรงพยาบาล กุดชุมนะครับก็จัดนิทรรศการให้ท่านพี่น้องได้เยี่ยมชมรับความรู้ต่างๆ ส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลก็จัด เต็นท์โอท็อป มาสนับสนุนให้พี่น้องได้เยี่ยมชมนะครับทางด้านนั้นก็จะเป็นทางด้าน อบต.โพนงาม โรงเรียนโพนงามพิทยาคาร โคขุนหนองแหนนะครับแล้วก็เมืองกลางประชานุกูลนะครับที่มาจัดนิทรรศการให้ความรู้แล้วก็นำสิ่งดีๆให้พี่น้องได้ชมกันครับ
ค่ะตอนนี้นะคะริ้วขบวนของเรานะคะขบวนแรกก็ รำมาถึงบริเวณนะคะหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อีก10คณะที่เหลือนะคะก็จะทยอยนะคะรำท่านสามารถที่จะ ชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะได้ที่บริเวณทางเข้านะคะอาคารพิพิธภัณฑ์ค่ะ
กับพี่น้องที่อยู่ ด้านหน้านะครับในขณะนี้ขบวนแรกนะครับตำนานข้าวอินทรีย์วิถีกุดชุม เคลื่อนมาถึงบริเวณด้านหน้า อาคารพิพิธภัณฑ์ของที่ว่าการอำเภอกุดชุมของเราแล้วนะครับ
สำหรับขบวนแรกนะคะที่กำลังรำนะคะหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะจะเป็นขบวนรำนะคะของ เทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนานะคะแล้วก็น้องๆนักเรียนนะคะจากโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมนะคะซึ่งจะใช้นางรำทั้งสิ้นนะคะจำนวน 42 ท่านนะคะ ขอความกรุณานะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะจากอำเภอกุดชุมนะคะที่อยู่บริเวณนะคะตรงใยแมงมุมนะคะขอความกรุณาขยับออกด้านข้างนิดนึงนะคะ
ครับ ซึ่งขบวนแรกก็เป็นในส่วนของ เริ่มที่ป้ายตำนานข้าวอินทรีย์ ถัดจาก ป้ายตำนานข้าวอินทรีย์ก็จะเป็นในส่วนของป้ายคนกุดชุมอบอุ่นเป็นตาฮักนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของผู้ถือป้ายเทศบาล ขบวนรำกุดชุมวิทย์ แล้วก็เทศบาลแล้วก็กองเกวียนตำนานข้าวอินทรีย์นะครับนี่คือขบวนแรกนะครับซึ่งเดินทางมาถึง บริเวณงาน นะครับสำหรับขบวนอื่นๆนะครับก็กำลังตามเข้ามานะครับซึ่งขณะนี้ก็ เซตในส่วนของความพร้อมของนางรำด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ขบวนที่ออกมาเนี่ยสวยงามที่สุดนะครับ
สำหรับริ้วขบวนนะคะของเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนานะคะร่วมกับน้องๆจากโรงเรียนกุดชุมพิทยาคมนะคะได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนาค่ะดร.ศรีเชียงวิไกรพัฒน์และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมค่ะท่านผอ.บุญมีพุ่มจันทร์นะคะวันนี้แต่งกายด้วยเสื้อ สีขาวนะคะแล้วก็ผ้าใบสีฟ้านะคะ สำหรับกองเกวียนนะคะของเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนานะคะจะนำเสนอเกี่ยวกับตำนานข้าวอินทรีย์นะคะวิถีกุดชุมของเราค่ะ
ครับซึ่งแสดงให้เห็นนะครับ ข้าวอินทรีย์ของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมทั้ง 128 หมู่บ้านข้าวอินทรีย์คือข้าวที่ปลอดจากสารพิษนะครับไม่มีสารสังเคราะห์สารเคมีใดๆเน้นรักษา สภาพเดิมของธรรมชาติคือความสุขให้กับธรรมชาติว่างั้นเถอะ
ค่ะสำหรับขบวนนางรำนะคะเมื่อรำมาถึงบริเวณพิพิธภัณฑ์นะคะเราจะให้เวลานะคะสำหรับให้นางรำได้พักผ่อนนะคะสักครู่นะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะ
ซึ่งวันนี้ถือว่าอากาศแจ่มใส นะครับท้องฟ้าเปิดไม่ร้อนมีลมพัดโปรยปลายมาเรื่อยๆนะครับ ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพที่มาร่วมในงานวันนี้ขบวนแห่ ทั้ง 10 ขบวนแห่นะครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณ พิธี นะครับ
หลังจากที่แต่ละขบวนแห่นะคะรำเข้าสู่บริเวณงานนะคะท่านจะได้ชมความสวยงามนะคะของกองเกวียนต่างๆนะคะจาก9 อบต.นะคะร่วมกับอีกหนึ่งเทศบาลนะคะเป็น10กองเกวียนนะคะที่จะนำเสนอตำนานข้าวอินทรีย์กุดชุมค่ะ
ครับ เหมือน รวงข้าว นะครับ ทั้งหมดที่ได้ร่วมกันทำนะครับถักทอร้อยดวงใจของพี่น้องของอำเภอกุดชุมครับได้เหลืองอร่ามสวยงามใน ปราสาทข้าว นะครับแล้วก็โมบายพี่น้องอบท นะครับร่วมกันทำอบตละ100 อันนะครับ ใน ตัวของทีมโมบายและของตุงพี่น้องท้องที่ท้องถิ่นนะครับพี่น้องในอำเภอกุดชุมได้ช่วยกันร้อยรัดถักทอเพื่องานวันนี้นะครับเพื่อท่านผู้มีเกียรติจะได้มาร่วมชมในวันนี้
ครับ
ซึ่งงานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีกุดชุมนะครับทางอำเภอกุดชุมได้จัดขึ้น เป็นประจำทุกๆปีนะครับเพื่อเป็นการสู่ขวัญข้าวนะครับเพราะว่าวิถีชีวิตของชาวอีสานแล้วก็ชาวไทยนะครับมีข้าวเป็นหลักมีผักเป็นยานะครับเพราะฉะนั้นแล้วงานในวันนี้นอกจากจะเป็นการสู่ขวัญข้าวแล้วยังเป็นการโชว์ของดีโชว์วัฒนธรรมโชว์วิถีชีวิตของชาวกุดชุม ซึ่งในขณะนี้ ขบวนรำก็ใกล้ถึง สนามที่จัดงานแล้วนะครับซึ่งมีความ วิจิตรงดงามนะครับอย่างที่ท่านพิธีกรหลายท่านได้กล่าวไปนะครับว่าทุกสีเสื้อนะครับล้วนแล้วแต่แสดงความเป็นวิถีชีวิตภูมิปัญญาสู่อาภรณ์ แล้วก็เป็นผ้าที่มาจากแต่ละตำบลของชาวอำเภอกุดชุมครับ
ครับท่านผู้เกียรติเคารพที่เข้ามา อย่างเป็นทางการ ซึ่งที่ผมน้องมาดูแต่ละคน พี่น้องมาทุกตัวนะครับโชว์สิ่งต่างๆครับมีความภูมิใจ และก็เป็นการเรื่อง ความรู้เรื่องการทุกวันนี้ครับของหลายอย่างแต่ที่ผมมี ได้มาเก็บได้ มาเป็นใจแล้วก็มาชม ผมได้เห็นครับได้ยังไงสุดยอด ไม่ว่าทำได้ยังไงไม่ว่าจะเป็นพญานาคไม่ว่าจะเป็นพญาคุและทุกสิ่งและสงสัย ผมว่าเพิ่มมาทำก่อนนะครับก็เลยไถ่ถามกันมาว่าเรื่องนี้มันยาว ครับเพราะฉะนั้นครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาแล้วให้ความสนใจแต่ละบูธแต่ละสิ่งอย่างที่เราได้นำเสนอนะครับ ก็เพื่อมาเยี่ยม ที่เราได้นำเสนอ แล้วก็ขอขอบคุณทั้งหมดครับที่ความ โอ้
แสดงออกถึงความรักนะคะความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะของชาวอำเภอกุดชุม128 หมู่บ้านนะคะ ซึ่งในการถักทอนะคะอย่างที่นำมาเรียนค่ะ ตุงใยแมงมุมนะคะก็ได้นำจาก ปลอดภัยของอาหาร ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความเจริญงอกงามและความสมดุลทางด้านกายและใจนะคะ
และติดตามมาด้วยกองเกวียนบูชาผีตายแน่ ความเชื่อของคนโบราณถือว่าผีตายแน่เป็นผู้รักษาในนานะครับเพื่อที่จะให้พืชพันธุ์ธัญญาหารได้อุดมสมบูรณ์ปีนึงจะมีการบูชาสองครั้งก่อนทำนาก่อนหว่านก่อนดำและหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีการบูชาบอกกล่าวให้ผีตาแห่ได้รับทราบ ว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว
เกวียนโบราณนะครับของอบต.นาโสนะครับเกวียนราชการประจำ ให้มาสู้มานั่งก่อนทำหน้าเขา ย่อเทียนถูกหมากสู้เหล่าปักเสาไว้ปลายทง ลูกหลานยังคงนบไหวผีตาแหกแห่งทงข้ามสันแล้ว
ค่ะและขบวนของอบต.นาโซนะคะ ได้รับการสนับสนุนนะคะจากท่านนายกรุ่งสางแสงสกุลพงศ์นะคะ วันนี้เขาจัดริ้วขบวนและยิ่งใหญ่นะคะ ให้กับชาวอำเภอกุดชุมของเราได้รับชมค่ะ สำหรับขบวนนะคะต่อไปเป็นของตำบลหนองหมีนะคะผู้ถือป้ายคือนางสาวนริศรีพรผันเพชรรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีค่ะสำหรับขบวนนางรำของเรานะคะจำนวน 24 ท่านนะคะแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองทองนะคะซึ่งแสดงให้เห็นถึง สัญลักษณ์ของรวงข้าวนะคะ
ติดตามของตำบลหนองหมีเป็นขบวน บูชาข้าวนะครับซึ่ง พี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมนะครับจะบูชาข้าวหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความอุดมสมบูรณ์เพื่อระลึกถึงพระคุณของพระแม่โพธิ์ศพ ผู้ ดูแลเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารโดยเฉพาะข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักของพี่น้องทั้งอำเภอกุดชุมพี่น้องจังหวัดยโสธรและทั่วประเทศไทย
ขบวนเกวียนโบราณนะครับของ อบต.ตำบลหนองหีนะครับเป็นเกวียนโบราณที่จัดแสดงการบูชาข้าวนะครับ ย่อขันกันนกสางทรงแสงบุญ เป็นขันเถิบย่อคุณ บูชาคุณเข่า หมุนบ้านสืบเข้าหีดเก่าตามวิถี บูชาเทวีแม่โพสกเจ้า มีใบย่อใบคุ้นขันเข่าหน่วยไทย มาตกแต่งแต่งไว้ ย่อขันหายกเหนือหัวสันแลพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
สำหรับขบวนนะคะของอบต.หนองหมีนะคะได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกจตุรงค์ชื่อตานะคะ และท่านกำนันถวายสุขบัตรนะคะริ้วขบวนให้ทุกท่านได้รับชมความยิ่งใหญ่ในวันนี้ค่ะ สำหรับขบวนนะคะของตำบลหนองเปื่อยนะคะผู้ถือป้ายคือคุณวิไลพรบุรศิวะนักวิชาการพัสดุชำนาญการนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนางรำของเราจำนวน 24 ท่าน
เดือนนี้ลำลวงมาถึง ให้ผ้ากันหาฟื้นสู่พ้นโฮมไว้ อย่าได้ไล่โครมอีกมันสิสูญหาย เขาและของหมู่นั้นที่หายเสียงบ่ยั่ง ให้เขาฟังเอาไว้ตามท่านล่องโบราณว่า ทุ่มเขาใหญ่โฮมบุญมา ให้ประชาพี่น้องทุกหล่นกองข้างเท้า
สำหรับขบวนนะคะของอบต.โนนเปื่อยนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะจากท่านนายกประสาททองศรีมา จัดริ้วขบวนกองเกวียนนะคะเกี่ยวกับขบวนข้าวนะคะขบวนทุ่งข้าวอันยิ่งใหญ่และสวยงามทีเดียวนะคะ
บัลลังก์แก้ววิมานเมฆ แม่โพสพนะครับจะเป็นพิธีพราหมณ์ ขบวนเกวียนโบราณนะครับเป็นขบวนเกวียนที่ จัดจำลองพิธีสู่ขวัญข้าว นะครับ บัดนี้ หาจักสู่ขวัญเข่าพระแม่โพสพ ย่อมือประนมนกคืนธรณี วางหีสีสู่ขวัญเข่า เขียวขจีงามลำขา เหลืองทองอารามป่าทั่วรุ่งเข่าอารามช้าง แต่เป็นดอกงามลำ และซองเห็นไกล ปลิวสวัยกองท่วงย่ามสายลมตอง
ค่ะสำหรับขบวนนะคะของอบตห้วยแก้งนะคะได้ใจนะคะและความเชื่อมั่นจงรักภักดีนะคะในสัญลักษณ์ของสีฟ้าค่ะ
ของเกวียนที่ติดตามมา ของตำบล